กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้ครูทุกคนทั้งไกลทั้งไกลเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับช่องผู้ไทเมื่องลาว
สบายดี
เดี๋ยววันนี้ก็พาพี่น้องมากิน
แกงปลาค่อใหญ่
แกงปลาค่อพี่น้องแกงปลาค่อใหญ่ นะ ตอนบักใหญ่พี่น้อง ตอนเอลช่วยพอ มาเด้อพี่น้องมากินกันเด้อพี่นะ เห็นอยู่บ่ แกงเส้นปลาคะพี่น้องเอ้ย แล้วก็เชื่อเฮ็ดเฮ็ดขอนนำ มามาพี่น้องกินข้าวกินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ว่าพี่ว่าถืออีผัวนี่กะหิวข้าวแห้งนะ <laughs> เฮาสิไม่ไม่ได้พักได้มื้อนี้ ได้แต่แกงป่า แม่เห็นบ่พี่น้อง มันมืดเนาะ
แกงเห็ด
แซ่บพี่น้องเอ้ย ปลาค่อใหญ่อยู่นะ
คันมีเบื้องคันเดียวนี่แบกแฮนะ
แซ่บแห้งบ่
อืม
รสมีปลาบง
แห่ไว้
คืนนี้ทานกอมได้พี่น้อง ปลาทาก็รู้เคย <laughs> สดมีปลาเถอะบ่ เน็บจะกินแห้ไว้
อืม
อืม แซ่บพี่น้องเลย อืมลืมเอาลูกโดดมากัดเนาะ
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ว่าเอานะ ตั้งแซ่บบดี
เอาหาตอนกิน
เพราะว่าเขากินที่ แต่ของเขามักเนาะ มาโดยแซ่บ ของตัวเรามีมากความมีกินเนาะค่ะ มันมีแซ่บที่มาคิโต้เขาว่าแซ่บมันก็ไม่แม่นนะเนาะ
มันไปวางไฟไม่ใช่เนาะ
อืมเอาไฟเนาะ อืม
เผ็ดคักเนาะ
เห็ดขอนพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เห็ดขอนหรือว่าเห็ดบดนั่นแหละ อันนี้คือผักพูดเพาะ ผักค้าพี่น้อง
คะ
เบิ่ง
ปวดท้อง อืมใช่ กินบ่
อืม
อืมมันใช้มัน
แซ่บพี่น้องเอ้ย กินยำเทงๆอันนี้
อืมขืนท้องนะ
เบิ่งสดน้ำมือคักก่อน อืม
ผักขาบ้านเขาก็บ่คือผักขาบ้านเรา
มันข้าวตุยๆเย็น จำมาเลย มันจังโน่ แกงชื่อขิงนำพี่น้อง มันจะดับข้าว มีดับข้าวปลา
มักแรงบักขิง
ติดขิงกันบ่
อืม ติดขิง
นี่ตอนนี้
ตอนนี้
คุยที่มัน จักบาทเฮ็ดซื้อมา
สามสิบ
เอาเฮ็ดอีมาก็ได้มาเอ็ดสม
อืม มีถุงเดียว
บ่ เบิ่ง กินผู้เดียวตัวนี้ผักขา อืม น้ำจนหมด
อิ่มแล้วพี่น้องเนี่ย
อิ่มอ่ะ ฝนจีตกอีกว่าเอา
หวังคักเนาะ
อืม เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกแห้งแห้งพี่น้องเลย นอนม้นขนาด
การเครียดนี่เนาะ
บงเขตห้องแซ่บๆไว้แถวนี้ อายุบ้านห้าวโว้ย
บ่เหลือ
มีเลยอะ
ตอนเฮ็ด ตอนฤตน จั่งซี้แหละ เพิ่นว่ามีเงินแล้วบ่ได้ดั่งใจ บ่ได้ดั่งใจนำหยัง อยากกินหยังลางเทื่อมันก็บ่มีให้เรากินจั่งซี้นะ
อืมนี่นี่คือเขาปลูกเองเนาะ
เอ้อ กินหน่อไม้สดสดจั่งซี้ไปหาซื้อบ่มีดอกสดสดน่ะ เอาสุดท้ายก็ตาไป เข้าในป่ามัน
อิ่มแล้วมันพี่น้อง เข้าเกือบหมด
อืม
ข้าเจ้าขอจบคลิปไว้ชำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังเจอช่องน้องใหม่เอคลิปต่อไป ถ้าผิดพลาดประการเลิกขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เพราะว่าคอยกับช่องน้องใหม่อะนะ อาจจะ ถือแน่ผิดแน่แหละขอโทษขออภัยหลายๆใช่ขอลาชำนี้เนาะพี่น้อง สบายดี
สบายดี